สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูปุ้ยและคุณครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดอกไม้ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ไม้หลากพันธุ์สวยงามสดสีเขียวแดงม่วงมีแสดขาวชมพู ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ดอกไม้มีหลายพันธุ์มีหลายสีมากเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ได้เตรียมดอกไม้มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ดอกแรกที่เราจะไปรู้จักกันก็คือ ดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบมีหลายสีมากเลยนะคะ สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีชมพู สีออกม่วงๆนะคะ นี่ก็คือดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็ต่อไปดอกมะลิ ดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิมีสีอะไรคะ สีขาว เด็กๆจำได้ไหมคะ ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันอะไรเอ่ย วันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองนี่ก็มีสีเหลืองนะคะ ดอกดาวเรืองส่วนมากผู้คนส่วนใหญ่ก็จะ นิยมปลูกไว้หน้าบ้านก็มีนะคะ แล้วก็นิยมนำไปไหว้พระด้วยค่ะ ต่อไปก็ดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้นี่มีหลายพันธุ์เลยนะคะ มีทั้งสีม่วง สีชมพู แล้วก็สีขาวนะคะ ส่วนมากคนก็นิยมนำไปใช้ ไหว้พระบูชาพระเหมือนกันค่ะ ต่อไปดอกบัว ดอกบัวนี่เกิดจาก ในน้ำนะคะ แต่ว่าจะโตเวลาโตก็โต ขึ้นมาบนบก นะคะ โผล่ชูช่อขึ้นมาบนบกนะคะ เป็นดอกบัวที่คนก็นิยมใช้ไหว้พระเหมือนกันค่ะ ต่อไปก็คือดอกเข็ม ดอกเข็ม เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เด็กๆเคยใช้ทำอะไรเอ่ย ใช้ไหว้คุณครูนั่นเองค่ะ ต่อไปดอกชบา ดอกชบานี่มีหลายสีหน่อยค่ะ สีแดงแล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วก็ดอกไม้เนี่ยเวลามันออกดอกมาเนี่ยจะมีออกอยู่2แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบช่อแล้วก็แบบเดี่ยวค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็คือ ดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ ดอกทานตะวันก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนประกอบก็คือ1นะคะ เกสร เกสรนะคะ อยู่ข้างในเป็นจุดๆๆๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือกลีบดอกค่ะ กลีบดอกแบบนี้เรียกว่ากลีบดอกนะคะ ก็จะมีสีสันแตกต่างกันไปของดอกไม้แต่ละพันธุ์แต่ละชนิดนะคะ ต่อไปก็คือลำต้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือใบนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูกันเรื่องของประโยชน์ของดอกไม้นะคะ ประโยชน์ของดอกไม้ก็คืออย่างแรกเลยก็คือช่วยสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้นะคะ มีสีสันที่สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปสามารถนำมาจัดแจกันดอกไม้ แล้วก็นำมาร้อยพวงมาลัย แล้วก็เอาไปถวายให้พระได้ค่ะ ต่อไปก็คือสามารถนำมาสกัดเป็น อาหารได้นะคะ อย่างเช่นดอกอันนี้ดอกขจรนะคะ ก็สามารถนำมาผัดเป็นอาหารได้ แล้วก็สามารถสกัดเป็นสีต่างๆได้ อย่างเช่นอันนี้เอามาสกัดเป็นน้ำอัญชันเป็นต้นค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องดอกไม้แสนสวยนะคะ ต่อไปก็เราไปทำชุดกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆไปหยิบเล่มนี้มาเลยนะคะ ธรรมชาติรอบตัวค่ะ ค่ะ มาได้หนังสือมาแล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 5 นะคะ หน้าที่ 5 ก็คือหน้านี้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้อ่านตามคุณครูแล้วก็นำชื่อดอกไม้ไปเติมในช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะ ดอกแรกก็คือดอกชบานะคะ ดอกชบาสีแดงแบบนี้เด็กๆก็เอาลงไปเติมได้เลยค่ะ ดอกชบาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาลงไปเติมได้เลยค่ะ เขียนสวยๆนะคะ ให้เด็กๆใช้ ดินสอนะคะ ใช้ดินสอเขียน ดอกชบา ชอช้าง บอใบไม้ สระอา แบบนี้ค่ะ เด็กๆลองทำดูให้ครบทุกข้อนะคะ ดอกต่อไปก็คือดอกรัก ต่อไปก็คือดอกเข็ม และดอกสุดท้ายก็คือดอกบัวค่ะ ให้เด็กๆลองทำดูให้ครบทุกข้อเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ 6 นะคะ หน้าที่ 6 ลากเส้นโยงภาพประเภทดอกไม้ตามลักษณะดอกให้สัมพันธ์กันนะคะ นักเรียนก็ดูดอกเดี่ยวก็คือดอกที่มีดอกเดียวนะคะ ให้โยงไป ดอกชบา ดอกชบามีดอกเดียว ก็เป็นดอกเดียว ก็โยงไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปดอกเข็ม แล้วก็ดอกกล้วยไม้ แล้วก็ดอกกุหลาบ เด็กๆก็ลองทำดูนะคะ ทำให้ครบทุกข้อเลยค่ะ ต่อไปหน้าที่ 7 นะคะ หน้านี้สร้างภาพดอกไม้นะคะ จากรูปทรงเรขาคณิตก็ให้เด็กๆตัดกระดาษค่ะ เป็นเศษกระดาษที่เหลือใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาแปะลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แปะให้เป็นรูปร่างของดอกไม้ ลองทำดูกันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็มาลัยดอกไม้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพดอกไม้ให้สัมพันธ์ตามแบบนะคะ ก็ดูนะคะ มีสีชมพูเริ่มก่อนใช่ไหมคะ สีชมพู สีเหลือง สีแดง สีชมพู สีเหลือง สีแดง ต่อไปก็ต้องเป็นสีชมพู เด็กๆก็เอาสีชมพูระบายลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแต้มเป็นจุดทำตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อน ตรงนี้ก็เป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ มันใหญ่เกินไป ตรงนี้ก็เป็นสีชมพู เด็กๆก็ระบายสีชมพูลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เอาระบายให้ทั่วนะคะ อันนี้คุณครูทำให้ดูเฉยๆ ต่อไปก็เป็นสีเหลือง สีเหลือง ต่อไปก็เป็นสีอะไรคะ สีแดง แล้วก็เริ่มที่สีอะไรใหม่เอ่ย สีชมพู แล้วก็สีเหลือง แล้วก็ต่อไปก็คือสีแดง แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายให้ทั่วเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องดอกไม้แสนสวย แล้วก็ชุดกิจกรรมนะคะ ธรรมชาติรอบตัว ก็ให้เด็กๆทำนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพ ให้เห็นหน้าเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว คุณครูปุ้ยคุณครูไก่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ